อ่ะหัวอย่างนี้
หัวแดงเนี่ยชมพู
ก็เจนดิ
อ้าว
อ้าวมีค่าผมอันนี้แหละปล่อยหน้าอย่างนี้
ตอนนี้เราแกะ รูปออกมาหมดแล้วนะฮะ
จากทุกแพ็กเกจนะฮะ
แล้วเรามาลุ้นกันว่าจะได้ใคร
ไป
ไป รูปจากซีดีครับ เฮ้ย
มืดมาเลย
อุ้ย อุ้ยได้ center
จริงเหรอ
ไม่ใช่ไม่รู้ ได้เซมบัสึได้เซมบัสึ เซมบัสึเซมบัสึ
ตกใจ
อ่าอ่าลุ้นกันลุ้นกัน
อ่ะหัวอย่างนี้
ตาหวาน
ตาหวานแน่ๆเรียบร้อย
ของการ แน่นอน หนึ่งสองสาม
สองสาม
อุ้ย ผิด ได้เจนนิส พลาดอย่างเรง
ไม่น่าไปบ้าจี้ตามเล้ย
เอ ย เห็นผมดำๆไง
เออเออเออ
นึกว่า นึกว่า
ไม่ใช่ผมสีนะ
ใช่เพราะเพราะผมตาหวานก็ผมดำ
อ่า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 
เซตนี้รูปจาก mini photo
ได้ได้
photobook จะได้อ่าได้แล้วครับได้แล้วครับ
ขอบขาวมาแล้วครับ
ได้ขอบขาวแล้วครับครั้งแรกที่ได้ขอบขาว หัวเหลือง
หัวเหลืองงี้
อืม
ไม่น่า
เดาไม่ออกอ่ะ
น้องนิวไหม ขมิ้นนักซอย
จริงว่า
อ่ะ
หนึ่งสองสาม ฟีฟ่า
ฟีฟ่า
เห็นไหม
โอ้
ตอนแรกอะผมจะทายฟีฟ่าแล้ว แต่ไม่มั่นใจ
คุณอย่ามามุกแบบนึกไม่ออกบอกฟีฟ่าสิ
อ่าเออขอโทษขอโทษขอโทษโอเคต่อมาครับ อืม อืมมินมินปะเนี่ย
ผมเนี่ย ไอ้ผมยังมีสิทธิ์มินมินนะ
มินมินนะมิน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 
หน้าผากหน้าผากมินมินอ่ะ
มินมินหนึ่งสองสามมินมิ
มินมิน มินมิ น
น หัวแดง เชือปางวะเนี่ยเออไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นโบแดง
โบแดงอย่างงี้
โบแดงแสลงใจ
นี่ เนยครับหนึ่งสองสาม
เนยเหรอ คุณนุ้ย
เน ย
โอ
เออ
้
ต่อมาครับ โอ้เป็นในสตูอีกแล้ว
เจอเดิน
ปูเป้ปะเนี่ย
เอ้ยไม่น่าใช่
เอ้ยไม่ใช่น้องวิว
ฟอยหน้า เฮ้ยกูว่ามิวนิก
น้องวิว
เหรอ
อ่ะลุ้นกันนะหนึ่งสองสาม
ไป หนึ่ง ปุ๊บ
นั่น
ลูก
นั่นแล้วจิ๊บปูเป้เข่งผมอยู่ไหน
ไปไหนไม่รู้ อ่าลูกสาวน่ารัก
เออ
เรียบร้อยยังลูก
ต่อมาครับ อุ้ยดำ
เอาวะ
เอา
ตึ๊ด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 
ผมไม่เห็นเลยเลยโอ้ย
เฮ้ย
ปูเป้
มิว เป้เหรอ ไม่ใช่มิวสิกใช่ไหม
ปูเป้ หนึ่ง
สอง
เอ้ย หนึ่งสองสาม มิวสิก
<laughs> เห็นไหม
โอ้
เห็นไหมเครื่องหัวเนี่ย
ได้มิวสิกจริงด้วย
ไอ้เจ้าหมานุ่ม
ไปต่อ อ่ะสตูดิโอครับ หัวฟ้า
หัวฟ้ามี
แก๊งสีฟ้า
แล้วก็มีผูกผมหลัง
มายูปะเนี่ย
ใช่เหรอ
อ่ะ แค่แค่นี้
ให้น้องนายให้น้องนาย
อ่ะมายูหนึ่งสองสามอ้า
อ่ะ
มายู
เจ้าเจ็บ ถามมา
อืม อืม
รัตตา รัชชาแน่นอนรัตตี้ของเรา
จริงเหรอ
เออ
หนึ่งสองสาม
รัตตา
ตาตา
ช่วงนี้น้องก็สวยขึ้นนะเป็นสาวเป็นสาวจริงจัง
เอ้ยเป็นสาวแล้วเป็นสาวแล้วเป็นสาวแล้ว
เป็นสาวจริงจังแล้ว
อืม
เห็นว่ากลับไปอยู่เชียงใหม่ตอนช่วงนี้
ใช่ก็กักตัวไงครับ
เป็นคนเหงากักตัวเลยไปหาอไปหาลีน่าที่หออยู่
เออ <laughs> อ่ะ อุ๊ย
มีที่คาดผม
พาขวัญ
ผมอย่างนี้พาขวัญแน่นอน
หนึ่งสองสามนั
นั่นแหล่ะ
น พาขวัญน่ารัก
น้องยัง happy กับสีผมนี้อยู่นะฮะ
อ่าครับ ต่อมา
ดำว่ะ
เฮ้ย มา for sale
นะ
ปูเป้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  ตาหวาน
เดี๋ยว เดจาวูจังวะ <laughs> มันเดจาวูอ่ะ
ไม่ใช่จริงด้วยนะไอ้เจนนิส
เจนิสอีกแล้วเจนิสอีกแล้ว
ไอ้เจนนิสอีกแล้ว เจนนิส อ่ามาแล้วครับ ทรงเนี่ย
ก็มิวสิกอีกนั่นแหละครับ
มิวสิกอ่ะ
นั่นแหละครับเออ
อ่า มิวสิกคอมให้ทุกคนดู
อ่าลุ้นลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย <laughs> นี่มัน
ไม่ต้องรู้เลย
นี่มันทรงมินมิน
มินมินครับผม ได้มินมินอ่ะโอเค อ่ะไปให้สุด ไปให้สุดอันนี้จบของผมแล้วนะ
อ่ะ music card ด้วยเหรอ
แล้วก็ music card เลย music card นะครับก็จะเป็นสติกเกอร์แบบ high tension
นะ
อ่าโอเค แกะมา
ไอ้ skill กับคามินี่เป็นทุกคนจริง
เอ้ามีชื่อเลยครับ น้องนิว
<laughs> จบข่าว
จบข่าวเลยครับน้องนิวครับโอเค ไป ตาคุณละ เชิญครับ อุ้ย
อ่ะขาวสตูดิโอ
ขาวสตูดิโอ อุ้ย
เฮ้ยไม่
คาดผมแบบนี้
ไม่คุ้นเลยค่าผมแบบนี้
คาดผมแบบนี้ ไม่มีด้วยอ่ะ
มิวนิกมิวนิกมิวนิก
มิวนิก มิวนิกหนึ่งสองสาม
ปั๊บ แบม
แบม จบ
เฮ้ยทำไมแบบ
โอ้
หน้าผากเหมือนมิวนิกจังตืดอ้าวดำ
ปูเป้ปูเป้
รัดฟอร์เซลอยู่นี่อ่ะ ตืดตืดค่าแดงว่ะ
ไม่ใช่ชมพู
ก็เจนดิ
เจน
ต้องเจนแล้ว ละอัน
เออ center คนใหม
center คนให่ม่ต้องเจนนะ
โอเค
และคิดว่าเจ้านิ่มน่าจะมีแล้วฉะนั้นผ่านไปก่อน ปั๊บ
เฮ้ย มิวสิก
เฮ้ย มิวสิกอะ
มิวสิก
แน่นอนว่าต้องมิวสิกแน่นอน
มิวสิก โอ้
เจ้าหมานุ่ม มาเยอะจังลูก
โห
โอเค นะครับเราจะมา
หมดแล้วเหรอ
อ้าวก็รูปมีแค่นี้ไง
อ่าของบี
รูปตอนนี้
เอ็น เค นะ
อ่ารูป บี เอ็น เค ตอนนี้ผมได้มาสามรูปนะครับ
อ่าโอเค
โอเค
อ่ะ โอเค
ต่อไปเป็นของ music card นะฮะ
อ่า music card อ่ะเชิญเลยครับหนึ่งสองสาม
ขมิน มาแล้วจ้า
ตามิน
เจ้ามินสับขา
ต่อมา
ใบสองครับ แต่ดีอย่างนะที่เขามีพลาสติกใส่ข้างในให้อีกด้วย
ใช่
มันเลยแบบว่า
ห่อให้แล้ว อ้าวด้านหลัง อ้าว
อ้าวไม่ใช่ด้านหลังแต่เป็น center
อ้า ว โอ
โอ้
้
เฮ้ย
ได้ center เลยครับ
เขามีตำแหน่งด้วยว่ะ
เฮ้ยเห็นไหม
แปลว่าเซมบัสึต้องมีตำแหน่ง
เป็นเออจะจะมีสองรูปจะมีสอง music card สองแบบ
เออ
อ่า
แบบที่ธรรมดา
ครับ
และเป็นแบบที่มีตำแหน่ง
อ่า
ถัดมา อึ๊บ
ฟัน
ปั้น
นี่นิว
และนิว
โอ้ซ้ำผมอ่ะ
และต่อไปปุ๊บนิว
นิว
นิวมาสองแล้วจ้า อึ๊บอ้าวปูเป้ มาเป็นแบบมีตำแหน่งด้วยนะครับแอดมินนะฮะแอดมินปูเป้นะฮะ
เดี๋ยวครับ
เออรู้แล้ว
ครับ
ถัดมา ฟุบ
โอ้ยดู
โอ้ย ปฏิขาด
สองขาด
ปฏิขาดเลย
โอ้ยเขาให้เทนชั่นด้วย
โอ้ ย เดี๋ยว และเป็นปูเป้อีกคนนึงครับ
โอ้ อืมอ่ะผมเอาของขาดก็ได้
อ่าโอเค ระวังระวังนิดนึง เอ้ยเอ้ย
ปัน
ปั้น ปั้นสองก็จ้าอันนี้ก็ซอง
เอา กระดาษขาด
อันนี้ก็ขาดมาเออสาขาในซองเลย
ตั้งแต่ในซองเลย เออ
อันนี้น่าจะโดนความร้อนหรือเปล่าหรือว่าไม่รู้
ไม่โดน
แต่ก็ขาดมานิดๆขาดมาพอสมควรนะฮะ
ขาดนะโอเค
อันตรายนิดนึง
อ่ะก็แปลว่ามีโอกาสเกิด defect ในงานได้แต่ ก็โอเคถ้าเนื้อไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ ถัดมาครับ
ครับ อุ้ยซาจัง
ใช่เหรอ
เห็นชื่อแล้ว
เห็นชื่อแล้วก็เป็นสัจจัง เออวางไปแล้วมึงไม่เอามือปิดชื่อเนาะ
<laughs> เออ
เออ
โอ้โหยากอ่ะมันดูยากอ่ะ
และสุดท้าย เขาไปติดขาดอีกแล้ว
จริงว่ะ
จับเจอเนื้อการ์ดเลย
อ่า
เผลอๆมีไม่มีพลาสติกด้วยซ้ำอันนี้
จริงว่ะ
ฮึบต้องเคสไม่มีซองพลาสติกจริงๆด้วย
เคส จริงว่า เออไม่มีซองพลาสติกอย่างเงี้ยครับไม่มีซองพลาสติก
อ่า ระวังอันตรายกันด้วยนะฮะ
อ่าแต่ แต่ก็เข้าใจได้อ่า
นะครับ
ไม่มีความเสียหายก็โอเค
ก็โอเค
ก็โอเคอ่ะ
และนี่คือส่วน music card
ครับผม
ทั้งสิบใบนะฮะ คุณก็คงจะยิ้มหน้าบานเรียบร้อยแล้ว
อ่า
มีปูเป้ให้เชยชม
อ่าโอเคโอเคก็ดี
โอเค รีบหยิบเลยนะ
อ่าเก็บให้
<laughs> ถัดมาเราจะไปในส่วนของซีจี
อ่า ซี จีเอ็ม
เอ็ม
รูปอะไรรูปภูเขาหรือรูปต้นยาง
อาร์ รูปภูเขา
อ่ารูปภูเขา
ขาวๆมางี้ภูเขาแน่นอน
อุ๊ย
ดาดฟ้าเมย่าเอ้ย
อุ๊ย อุ๊ยมีดอก
เจดา
เหรอ
อ่า เจดา
นี
นี่่
โอ้เรื่อง ซี จี เอ็ม คุณก็ไม่ธรรมดานะฮะ
ทรงเรา เอกลักษณ์อยู่
อ่าอ่าโอเคคนแรก
ตื่นตื่นก็เป็นพื้นขาวเหมือนเดิมนะฮะ ตื่นตื่น หัวอย่างนี้
ไข่หวาน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่หวานละ
ถ้าไม่เจิ้นก็มิวอ่ะ เอ้ยไม่เจิ้นก็พันอ่ะ พัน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  ดูยากนะ เครื่องหัวไม่ค่อยมี คิดว่าพันคิดว่าพัน
โอเค
พันนะ
หนึ่งสองสาม
สอง
อ้าว
ไม่ใช่ เป็นน้องเล็กสุด
เอ่อน้องฟ้าใส
ฟ้าใส
เออ
เออ ลืมชื่อได้อย่างไร ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังอยู่กับภูภูเขาฮะ
เอ้ยมี มี มีปีกมีปีก
มีค่าผม อันนี้แหละ สิตา
เหรอ
อืม มีค่าผม
อ่ะ
มีนี่ สิตาแน่นอน
หนึ่งสองสาม
ปั๊บปั๊
โอ้ได้
บ
center
คุณ center นะครับ
อ่ะ
และคนสุดท้ายฮะ เราไม่ไปต้นยางเลยอะ
เออไม่ได้ต้นยางเลยอ่ะ อุ้ย
ปริมะ
ใช่
ปล่อยหน้าอย่างนี้
ปาลีมะปาลีมะ
ปาริมะเออ center สองเพลงเลยไหมล่ะ เออ
เฉียบ
ดูสิการ์ดนะฮะ น่าจะสไตล์เดียวกันเนาะ คิดว่า
เซมบัสึมี มีสองแบบนี่ถ้าจำไม่ผิด
อือฮึ
อ่า
ปั๊บ เอ้ย
เอ้ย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 
ขอบมามีชื่อไหม เอ้ยไม่มีชื่อเอ้ยอันนี้มีให้ลุ้นมีไม่ให้ลุ้น
เอ้ย
มีให้ลุ้นมีให้ลุ้น
ผมสีนี้เหรอ เนี่ยรูปหลังต้นยาง
อ่ะ
ออม
ออมเหรอ
อืม
นีน่าเอ้ยนี่นี่
มาเชิญ
คิดว่านี่นี่หนึ่ง
สองสาม
สองพี่โป้
ปีโป้ โอ้
ไอโป้ลูก
ปีโป้
หลานงอนแล้ว
เออไม่ไม่ใช่เลยนะเห็นผมนึกว่าเป็นผมย้อมไง
เออ
เห็นเงาผมเลยนึกว่าเป็นผมย้อมอ่าเลยนึกว่าเอ้ยไม่ใช่หรอกเงี้ย
เออ ไม่ใช่หรอก
อ่าเป็นได
หลานโป้
เป็นหลานโป้ไปเลย
หลานมา
อ่า
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็อย่างต้นยาง
ปึ๊บอ่าต้นยางครับ
เนี่ย พี่ออม
อันเนี้ยอันเนี้ยพี่ออมของจริง
หน้ามาอย่างเงี้ยพี่ออม
เอ้ย ของคุณนี่ไม่ธรรมดานะฮะสำหรับ
สฝั่งสิ
music card อ่ะ
สิการ์ดถือว่าดี
ดูแฟนอ่ะดู artwork music card ของ ซี จี เอ็ม หน่อย
อ่ะนะครับ
เนี่ย สวยมากนะน่ารักอ่ะ
อ่ะ ก็จัดวางให้ดีแล้วก็จะเป็นที่เห็นเหมือนในในซีดีแหละเหมือนซีดีแต่ก็ถือว่าน่ารักอ่ะกำลังดีกำลังดี
เออ อ่า ครับ อ่าโอเค
นะฮะแล้วส่วน music card ก็เหมือนกันอย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ
อืมโอเค
แต่เจออมก็สวยของแกนะฮะ
น่า อ่ะโอเค
ถือว่าดี
ก็วันนี้ก็
น่าจะมีเพียง
ไม่เจอ ไม่เจอของคุณเลยนะ
ของผมไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เราสองคนก็ลาไปก่อนไว้เจอกันครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ
นะครับ สวัสดีครับ